ครับสวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube และชาวกระทืบหนังทุกคนนะครับผมอยู่กับผมดีเจกราฟเช่นเคยกับรายการที่ห่างหายไปโคตรนานเลยเสียงตกล่องเนี่ยเมื่อกี้กับรายการจ่มใส่หนัง คิดถึงไม่ได้คิดถึงคนดูนะคิดถึงโรงภาพยนตร์ <laughs> ล้อเล่นคิดถึงเหมือนกันและในคลิปนี้เราอยู่กันกับภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings หรือชื่อภาษาไทยก็คือ Shang-Chi กับตำนานลับ Ten Rings ต้องบอกว่านี่เป็นหนังมาเวลที่ผมไม่ได้อยากจะดูเลยนะตอนที่เขาแบบเปิดเฟซออกมาว่าจะมีหนังอะไรบ้างแต่พอเห็นตัวอย่างกับเพลงประกอบจาก 88 Rising เท่านั้นแหละโอ้โหพระเจ้าเข้าโรงเนี่ยกูต้องไปดูแน่นอนแต่สุดท้ายครับพอหนังเข้าโรงไปเป็นอาทิตย์แล้วผมก็ยังไม่มีกระตังที่จะไปดูจนในที่สุดครับผมก็มีตังไปดูแล้วแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆกับที่ผมอดทนอดกลั้นรอคอยที่จะไปดูในโรงเท่านั้นไม่ไปฟัง spoil ไม่ดูหนังซูมไม่อะไรเลยแล้วอยากจะบอกว่าวันที่ผมไปดูเนี่ยคือวันที่ Fast 9กับ Dune เข้าแล้วด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเรื่องราวของ Shang-Chi ก็จะเป็นเรื่องราวของพ่อกับลูกนะครับผมที่ต้องกลับมาเจอกันด้วยเหตุผลบางอย่างพูดแค่นี้ละกันส่วนที่เหลือไปดูกันเอาเองต้องบอกว่านี่คือหนังมาเวลเป็นหนังเดี่ยวเนาะที่ผมรู้สึกว่าสนุกที่สุดตั้งแต่เคยดูมาหรือแทบจะเรียกได้ว่ามันถูกใจผมมากที่สุดเลยด้วยความที่1มันเป็นเอเชียด้วยครับและ2คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดแบบดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทนะเรื่อง character นะเรื่ององค์ประกอบฉากนะแต่จุดที่เด่นที่สุดของหนังเรื่องนี้เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นความลื่นไหลครับด้วยความที่พล็อตก็ดีบทก็ดีผู้กำกับก็เก่งทุกอย่างทำงานออกมาดีมันเลยทำให้การ craft scene แต่ละซีนเนี่ยต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันได้ไปอย่างแบบโอ้โหไม่มีรอยต่อเลยเขายังคงความเป็น mood and tone ของตัวหนังไว้อยู่ไม่ว่าจะเป็นภาพอดีตหรือว่าปัจจุบันผมบอกเลยว่าผมไปดูแบบซับไทยมานะครับไม่ได้ฟังพากย์ไทยเลยและต้องบอกเลยว่ามุกแต่ละมุกที่เขาหยอดหรือว่ายัดเข้ามาเนี่ยโอ้โหสนุกจริงๆตลกจริงๆจนผมแทบจะเรียกได้เลยว่า Shang-Chi เนี่ยเป็นหนังตลกตอนแรกคิดว่ามันจะมาทางหนังตลกแล้วเหมือน Guardian of the Galaxy อะไรประมาณเนี้ยแต่พอดูไปเรื่อยๆเฮ้ยมันมีอะไรรอเสิร์ฟเรามากกว่านั้นแอคชั่นทำดีไหมมันอาจจะมีบางจังหวะที่แอคชั่นมันจะดูช้าไปหน่อยดูอืดดูเหนื่อยไปนิดนึงแต่ข้อดีคืออะไรครับเขารู้จุดนี้เขาก็เลยขยี้ฉากแอคชั่นให้แม่งยาวๆไปเลยแล้วก็มีอะไรแบบจุดพักบ้างแล้วค่อยกลับมาตีกันต่อนิดนึงหรือแบบมีอัปเกรดอาวุธมีอะไรโอ้โหมัน spoil ไม่ได้เอาเป็นว่าใครที่เป็นคนชอบแบบหนังแนวกำลังภายในอยู่แล้วคุณจะโคตรชอบหนังเรื่องนี้เลยและใครที่ชอบหนังฮีโร่แบบว่าดูจากจุดเริ่มต้นก่อนยังไม่ต้องเห็นว่าเขาเป็นฮีโร่มีพลังอะไรยังไงเนี่ยดู Shang-Chi เลยครับสนุก มากๆ ส่วนอีกหนึ่งจุดแข็งหรือว่าข้อดีของ Shang-Chi นั้นก็คือ ตัวละครที่มีมิติ และมีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวร้าย ตัวดี ตัวแถม แต่ละตัวนั้นมีบทเกือบเท่าพระเอกหมดเลย ในที่นี้หมายถึงตัวละครแทบจะทุกตัวเนี่ยมีบทตั้งแต่เปิดหนังจนถึงตอนจบหนังเลย แต่บางตัวก็อยู่ไม่จบนะไปดูกันเอาเองสำหรับ Shang-Chi เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามัน perfect เกือบทุกอย่าง ฉะนั้นมันจะมีข้อเสียอยู่น้อยมากฮะ อย่างแรกเลยก็คือ CG ไม่ค่อยเนียน โดยเฉพาะฉากที่อยู่ในเมืองพวกตอนเปิดเรื่องอะไรเงี้ยโอ้โห CG แค่รถคันเดียวเอง แค่ไม่กี่อย่างเองอะไรเงี้ยแต่ CG มังกรช่วงหลังคือสุดมากเลยนะ <laughs> มันมีอยู่หลายจุดหลายซีนเหมือนกันแต่มันเล็กน้อยมากนะที่ทำออกมาแล้วดูแบบคนลอยออกมาจากฉากบ้าง แต่แน่นอนครับระดับมาเวลมันไม่ได้ขัดหูขัดตาขนาดนั้นอยู่แล้วนะ อย่างที่ 2 ที่เป็นจุดน่าสังเกตเลยนั่นก็คือความไปไม่ค่อยสุดในบางฉาก เช่นฉากแอคชั่นเนี่ยโอ้โหฮะ เรื่องราวปูมาอย่างยิ่งใหญ่แต่พอปะทะกันแค่นี้เอง แต่อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกครับว่าเขาขยี้เป็นไม่ต้องห่วง ช่วงแรกมันอาจจะดูแบบเอ้ยมันเบาจังวะ แต่เดี๋ยวสักหน่อยเขาใส่ของหนักมาให้เราอย่างแน่นอน และด้วยความที่ว่าตัวละครหลักแทบจะทั้งหมดเป็นตัวละครจากจีนเนี่ยแน่นอนว่าซับไตเติลที่เราดูกันในโรงภาพยนตร์จะมีทั้งอังกฤษและก็ทั้งไทยในช่วงที่ตัวละครนั้นพูดเป็นภาษาจีนนะแต่นั่นไม่ใช่ข้อเสียอะไรสำหรับผมนะแต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือนักแสดงแต่ละคน accent ดีมากๆครับผมทั้งการพูดอังกฤษทั้งจีนทุกอย่างคือแบบมันดู smooth ลื่นไหลจนแบบบางทีก็ลืมไปเลยว่าเรากำลังอ่านซับที่มันเป็นของจีนอยู่นะ <laughs> หรือบางทีแบบหูแล้วก็แบบเพลินไปเลยเฮ้ยนึกว่าฟังภาษาอังกฤษมาทั้งเรื่องจริงๆไม่ใช่เดี๋ยวก็จีนบ้างอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับเป็นความหลากหลาย ซึ่งในความหลากหลายตรงนี้ก็ไม่ได้มีแค่ทางภาษานะครับแต่ยังมีรวมไปถึงการนำเสนอ ที่เราดูเพลินๆเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเป็นเส้นเรื่องเส้นเดียวเป็นเนื้อเรื่องอันเดียวยาวๆไปเลย แต่ถ้าลองมาจับหลายๆจุดดีๆเนี่ยเขาพยายามจะสะท้อนความเป็นคนเอเชียที่ต้องไปอยู่ในสังคมของคนอเมริกาหรือว่าอเมริกันอะไรแบบนั้น ประมาณว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนเอเชียที่อาศัยอยู่ใน location เดียวกันกับที่ตัวละครอยู่นั้น ในช่วงครึ่งแรกของหนังนั่นคือชีวิตประจำวันที่คุณอาจจะได้ใช้อย่างนั้นจริง ๆ และคุณก็อาจจะอินกับมันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถเมล์การไปเที่ยวคาราโอเกะหรือการที่จะต้องไปนั่งบาร์เพื่อที่จะหาเพื่อนคุย ซึ่งก็มีไม่เยอะสำหรับคนเอเชีย ถ้าไม่ใช่คนเอเชียด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมพูดมาจนถึงตอนนี้อาจจะดูตีกันสเปะสปะไปมั่วนิดนึงเพราะว่าผมจับต้นชนปลายไม่ถูกจริงๆ ว่าผมจะเรียบเรียงพูดอะไรก่อน เพราะว่าข้อดีมันเยอะซะเหลือเกินจนแบบผมอยากจะบอกแค่ว่าหนังมันดีแล้วคุณก็ไปดูกันเองแค่นั้นพอส่วนข้อเสียก็คือแบบมันแค่อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเรา 100%แค่นั้นเองมันอาจจะมีแค่บางจุดที่ว่าเฮ้ยเบาไปนิดอ่อนไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วโอ้โห ผมโคตรรักมันเลยอ่ะโดยเฉพาะสิ่งที่หนังพยายามจะทำให้เราเข้าใจถึงแบบความเป็นคนจีน หรือว่าความเป็นคนเอเชีย ความรักกันความเป็นครอบครัวซะยิ่งกว่า Fast 9หรืออะไรต่างๆก็ตามที่แบบหนังดิสนีย์ที่มาทางนี้อย่างเช่นรายาเนี่ยก็เคยทำสไตล์คล้ายๆอย่างนี้มาแล้ว ซึ่งเขามักจะใช้คติสอนใจอะไรคล้ายๆกันนี้แหละครับ แต่ Shang-Chi เนี่ยเหมือนกับเป็นหนังจีนเวอร์ชั่นที่ถูกนำมาทำให้มันแบบกลมกล่อม แล้วก็ลงตัวแบบกลมเป็นก้อนเดียวกันแบบสุดๆ เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ชอบหนังจีนแล้วก็ชอบหนังแนวแบบเอเชีย และรวมไปถึงตอบโจทย์คนเอเชียที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็อาจจะคิดถึงครอบครัวคิดถึงบ้านอีกด้วย มาไม่อยากพูดเยอะแล้วขอสรุปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหใครรีวิวเพิ่มเติมได้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะคือผมอยากพูดเยอะกว่านี้แต่ผมนึกไม่ออกจริงๆว่ะสำหรับ Shang-Chi ครับใครที่เป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วและอยากจะลองดูว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันจะทำให้เราผิดหวังมาเรื่องที่ผ่านมาไหมแนะนำเลยว่าให้ลองแบบจัดเต็มไปเลยฮะใครอยู่ใกล้ IMAX ไป IMAX ใครมี 4DX ไป 4DX เรื่องนี้คุ้มค่าตั๋วทุกบาททุกสตางค์ทุกวินาทีทุกฉากทุกซีนแน่นอนครับแต่ถามว่ามันเป็นหนังดีระดับขึ้นหิ้งได้รางวัลไหมอันนี้ผมก็ยังไม่มองว่ามันจะขนาดนั้นครับแต่ถ้ามองในมุมมองของหนังฮีโร่มองในมุมมองของหนังที่แบบตีกันแต่เด็กดูได้อย่างเงี้ยนี่คือทำดีที่สุดเท่าที่แม่งจะทำให้มันดีได้ใน mood หรือว่าในธีมแบบนี้แล้วมันพอดีหมดแล้วถ้าเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปกว่านี้ก็ไม่ดีเช่นเดียวกันและสำหรับ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับผม เยอะจัดต้องบอกก่อนว่า9เต็ม 10 นี่เนี่ยอย่าเอาคะแนนนี้ของผมไปเทียบกับหนังรางวัลหรืออะไรที่มันแบบได้ออสการ์ได้อะไรอย่างงี้นะนี่คือในหมวดหมู่ของหนังแบบฮีโร่หรือว่าหนังมาเวลอ่ะด้วยความที่มันแบบลื่นไหล smooth กว่าเรื่องอื่นที่ผมดูมาแล้วก็มีอะไรให้ขัดใจเนี่ยน้อยมากๆแล้วแบบไม่ดึงอารมณ์เราให้แบบหายไปจาก feel ที่มันผ่านมาเลยมีแต่ up ขึ้น up ขึ้นมีพักช่วงให้เราแบบหยุดไปกินป๊อปคอร์นบ้างแวะไปเข้าห้องน้ำได้ไม่ได้ว่ะกูว่าใครจะไปเข้าห้องน้ำในระหว่างดูยานะเรื่องนี้หนังเดินเรื่องกระชับมากนะครับไม่อืดเลยใครที่กลัวหนังอืดเรื่องนี้ไม่อืดครับฉะนั้นใครที่ไม่ใช่สายฟังเนื้อเรื่องหรือว่าฟังบทพูดหรืออาจจะคิดว่ามันแค่คุยกันไม่ได้สำคัญอะไรอ่ะหนังเรื่องนี้คุณต้องตั้งใจดูตรงนี้นิดนึงครับเพราะว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดการเฉลยทุกอย่างปมทุกปมอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ในบทพูดหมดส่วนถ้าใครหวังที่จะไปดูแอคชั่นอันนี้ผมก็อยากให้อยู่ดูจนจบเลยนะฮะรับรองว่าเต็มอิ่มแล้วก็คุ้มแบบสุดๆส่วนใครที่รอ end credit 2 ตัวถามว่ามีแบบ55 ปั่นๆไหมไม่มีปั่นเลยฮะทุก end credit มันจะแบบโอ้พระเจ้า up feel เราขึ้นไปอีกคือดู Shang-Chi จบแล้วก็แบบว่าฟินแล้วใช่ไหมพอเจอ end credit เข้าไปฟินขึ้นไปอีกแล้วก็มีอะไรให้สงสัยเพิ่มเติมอีกเยอะเลยคือเหมือนหนังจะเคลียร์แล้วนะแต่มันยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมี detail อะไรของหนังที่ก็ต้องไปฟังพวกช่องที่เขาแบบพูดถึง Shang-Chi ในเวอร์ชัน comic หรือว่าแกะตัวอย่างวิเคราะห์หนังหลังจากที่ดูจบมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ลองไปหาช่องพวกนั้นดูแล้วกันนะครับใครมีช่องไหนก็ส่งมาให้กันได้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมก็คิดถึงคนดูมากๆครับกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็ถ้ารักกันคิดถึงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามทิ้งไว้แล้วก็ถ้ารักกันจริงก็ฝากกดปุ่มกระดิ่งหรือปุ่มสมัครสมาชิกทิ้งไว้ด้วยนะครับเริ่มที่เดือนละ50 บาทเท่านั้นจ้ะก็เป็นว่าคลิปหน้า Fast 9มาแน่นอนนะครับผมกับดูนนะฮะไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเจครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดี see you again อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะสวัสดีครับบาย